สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยในเล่มอ่านออกเขียนได้กันนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของสระอุนะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูก็ได้อธิบายไปแล้วสระอุนะคะ เขียนข้างล่างพยัญชนะแบบนี้นะคะ มีพยัญชนะอยู่ด้านบนแล้วสระอุเขียนด้านล่าง เวลาอ่านก็อ่านเสียงออกเสียงพยัญชนะแล้วตามด้วยสระนะคะ นักเรียนเปิดหน้า 47 ค่ะ หน้านี้วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกกันนะคะ มานักเรียนน่าจะอ่านได้แล้วเนาะสระอาสระอุคำง่ายๆนะคะ มาอ่านตามคุณครูนะคะพออาพา ยออุยุ พา ยุ ฝออาฝา ผออุผุ ฝา ผุ งออูงู ดออุดุ งู ดุ สออุสุ ขออาขา สุขา เรามาดูสิคะคำสั่งอันนี้ให้ทำอะไรนำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันแล้วหัดอ่าน ครั้งที่แล้วคุณครูเขียนให้ดูแล้ว เวลาเขียนเรียงกันเราจะไม่เขียนคำสองคำนี้ห่างกันนะคะ เราจะเอาคำสองคำนี้มาเขียนชิดกัน เช่น พออาพาใช่ไหมคะ พอพาน เวลาเราเขียนเส้นที่อยู่ตรงกลาง ให้เขียนชิดเส้นบนลากลงมา ชิดเส้นล่างแล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ พอพานเขียนแบบนี้นะ ตามด้วยสระอา เวลาเขียนไปด้วยก็สะกดไปด้วยนะคะ ยออุยุ เขียนแบบนี้พายุนะคะเขาก็มีรูปภาพให้นักเรียนดู เห็นไหมคะ พายุรูปพายุนะคะ คำต่อไปคำว่าฝาผุ งูดุ สุขา นะคะ ให้นักเรียนฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านเองนะคะมาดูข้างล่างค่ะ มาอ่านคำสั่งกันนะคะ นำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันให้เป็นประโยคแล้วหัดอ่านนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาเขียนเรามาฝึกอ่านกันทีละคำเนาะมาดูข้อที่ 1 ชออาชา ลออีลี มออามา ชาลีมา แล้วก็เอาคำว่าชาลีมามาเขียนใหม่อย่างนี้นะคะชอช้าง ชา ลี มานำมาเขียนใหม่เรียงให้เป็นประโยคนะคะ มาดูข้อที่ 2 ชออาชา ลออีลี มออามา สออุสุ ขออาขา ชาลีมาสุขา แล้วก็นำคำว่าชาลีมาสุขามาเขียนใหม่ด้านล่างนี้นะคะ ต่อไปชออาชา ลออีลี ปออาปะ งออูงู ดออุดุ ชาลีปะงูดุ เห็นไหมคะ แล้วก็เอาคำว่าชาลีปะงูดุมาเขียนใหม่ข้างล่างนี้ แล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ ดูหน้าต่อไปค่ะ มาฝึกอ่านคำกัน ก็บอกว่าหัดอ่านให้คล่องนะคะ แล้วระบายสีดาว สีดาวไม่ต้องระบายมานะคะ เพียงแต่ฝึกอ่านให้คล่องก็พอ มาดูค่ะ ชออาชา ลออีลี ดออูดู ชาลีดู วอเอเว ลออาลา มออีมี เวลามี พออาพา ยออุยุ มออามา พายุมา พออาพา ยออุยุ พออาพา พายุพา มออามา ปออะปะ ทออะทะ มาปะทะ ฝออาฝา ผออุผุ ผออุผุ ฝาผุผุ ตออาตา จออือจือ จออาจะ ตาจือจะ มออามา สออุสุ ขออาขา มาสุขา ฝออาฝา ทออะทะ ลออุลุ ฝาทะลุ รออูรู ผออุผุ ผออุผุ รูผุผุ ตออาตา จออือจือ ดออุดุ ตาจือดุ งออูงู กออะกะ กออากา งูกะกา เราอ่านสะกดคำแล้วมาอ่านเป็นคำบ้างนะคะ ชาลีดู เวลามี พายุมา พายุพา มาปะทะ ฝาผุผุ ตาจือจะ มาสุขา ฝาทะลุ รูผุผุ ตาจือดุ งูกะกา เดี๋ยวนักเรียนต้องฝึกอ่านนะคะ คุณครูจะให้เรียนอัดคลิปตรงนี้ ฝึกอ่านแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ มาดูแบบฝึกข้างล่างเป็นเกมสนุกๆนะคะ เป็นทักษะการสังเกตนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นจากมือชาลี คนนี้ชื่อว่าชาลี ไปหาว่าวที่มีสระอุเท่านั้น เสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม ว่าวอันไหนที่เป็นสระอุบ้าง นักเรียนรู้จักสระอุหรือยังคะนักเรียนรู้จักแล้ว นักเรียนก็ระบายสีว่าวนะคะ ที่เป็นสระอุแล้วลากเส้นที่เป็นว่าวสระอุเนี่ยมาหาที่มือชาลีนะคะ อันนี้สระอุไหม อันนี้สระอุไหมถ้าอันไหนเป็นสระอุให้นักเรียนระบายสีนะคะภาระงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหน้า 47 หน้านี้นะคะ กับหน้า 48 นะคะ หน้านี้ 2 หน้า แล้วอัดคลิปการอ่านตรงนี้นะคะ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ